ทบนำเอกอัครราชทูตอุปทูตผู้แทนรวม 11 ประเทศและผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศลงพื้นที่พิสูจน์ทหารเขมรยิงพลเรือนโจมตีโรงเรียนโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อ พังยับ เผยแพร่ 1 สิงหาคม 2568 9:10 น.โดยผู้จัดการออนไลน์ทบนำเอกอัครราชทูตอุปทูตผู้แทนรวม 11 ประเทศและผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศลงพื้นที่พิสูจน์ทหารกัมพูชายิงพลเรือนโจมตีโรงเรียนโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อพังยับ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 68 ที่ท่าอากาศยานกองบิน 6 บน 6 ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก สปสทบ นำคณะผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศและสื่อมวลชนสังเกตการพื้นที่พลเรือนโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชารับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ได้รับความเสียหายการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา จากนั้นเดินทางไปพื้นที่ที่ทหารกัมพูชายิงจรวดใส่ร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านผืดหนองยะลาดอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้ประชาชนคนไทยเสียชีวิต 8 รายหนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ 7-8 ขวบบาดเจ็บจำนวน 10 คน และเดินทางต่อไปยังโรงเรียนภูมิซ่อนวิทยา เสาธงชัยเพื่อสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและเดินทางไปยังโรงพยาบาลสตางบ้านชะเมงตเสาธงชัยสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายก่อนจะเดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงวิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษณ์ สำหรับเอกอัครราชทูต3ประเทศบรูไนญี่ปุ่นเมียนมา ระดับอุปทูต3ประเทศมาเลเซียสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอินโดนีเซีย ผู้แทนทางการทูตระดับต่างๆ5ประเทศสหรัฐสิงคโปร์จีนเวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวม11ประเทศ ผู้ช่วยทูตทหารรวม23ประเทศ ได้แก่ 1. จีน 2. มาเลเซีย 3. ปากีสถาน 4. เกาหลีใต้ 5. รัสเซีย 6. สิงคโปร์ 7. เยอรมนี 8. อินเดีย 9. ลาว 10. แคนาดา 11. ฝรั่งเศส 12. สหรัฐอเมริกา 13. ฟิลิปปินส์ 14. ญี่ปุ่น 15. เวียดนาม 16. อิตาลี 17. เนเธอร์แลนด์ 18. อินโดนีเซีย 19. สวีเดน 20. สวิตเซอร์แลนด์